สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับว่าทำไมอินทรีถึงได้ชื่อว่าเจ้าแห่งเวหา เรามีข้อมูลเจาะลึกเลย ตั้งแต่เรื่องลักษณะทางกายภาพ พฤติกรรม แล้วก็ความสามารถพิเศษต่างๆ ที่ทำให้มันโดดเด่น เป้าหมายวันนี้คือ อยากจะเข้าใจจริง ๆ ว่าทำไมถึงได้ฉายานี้มา อะไรคือเคล็ดลับความเหนือชั้นของอินทรีในโลกการบิน
ค่ะ อินทรีนี่เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของพลังแล้วก็ความสง่างามอิสรภาพในหลาย ๆ วัฒนธรรมเลย ซึ่งพอเรามาดูข้อมูลกันจริง ๆ จะเห็นว่าฉายาเจ้าแห่งเวหาเนี่ยไม่ใช่ได้มาง่าย ๆ เลยค่ะ มันมาจากคุณสมบัติที่สุดยอดหลายอย่างรวมกันจริง ๆ
น่าสนใจมากครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มที่คุณสมบัติแรกเลยที่เด่นมากๆในข้อมูลคือ เรื่องสายตาใช่ไหมครับ สายตาที่คมกริบ ว่ากันว่าเหนือกว่ามนุษย์หลายเท่าเลย มองเห็นเหยื่อตัวเล็ก ๆ ได้ไกลเป็นกิโลเมตร แถมยังแยกแยะสีสัน รายละเอียดได้ดีเยี่ยม คือมันคมขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คมมาก ๆ ลองนึกภาพตามนะคะ คือถ้าเรามองเห็นอะไรชัดที่ระยะ 100 เมตร อินทรีอาจจะเห็นสิ่งเดียวกันเนี่ยชัดจากระยะแบบว่า 400-500 เมตร หรืออาจจะไกลกว่านั้นอีกค่ะ แล้วไม่ใช่แค่ว่าเห็นชัดนะคะ แต่สมองของอินทรีเนี่ยประมวลผลภาพที่เห็นได้เร็วกว่าเรามาก ทำให้มันจับการเคลื่อนไหวเล็ก ๆ น้อย ๆ ของเหยื่อได้แม้จะบินอยู่สูงลิ่วเลย อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะ ของกลยุทธ์การล่าเหยื่อจากที่สูง คือช่วยให้ล็อกเป้าหมายได้แม่นยำก่อนที่เหยื่อจะรู้ตัวซะอีก
โห สุดยอดเลยครับ เหมือนมีกล้องส่องทางไกลชั้นดีติดตัวตลอดเวลาเลยนะเนี่ย แล้วนอกจากสายตาโครงสร้างร่างกายก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ข้อมูลพูดถึงปีกที่ทั้งกว้าง ทั้งแข็งแรงมาก เหมาะกับการร่อน ใช้กระแสลมร้อนที่เรียกว่า thermals ช่วยประหยัดพลังงานทำให้ลอยตัวอยู่ได้นานๆ
ถูกต้องเลยค่ะ ปีกกว้างๆเนี่ยช่วยพยุงตัวในอากาศได้ดีเยี่ยมเลย แต่ที่น่าทึ่งไปกว่านั้น คือโครงสร้างขนนกกับกล้ามเนื้อที่ควบคุมปีกเนี่ยมันละเอียดอ่อนมาก สามารถปรับองศาเพียงนิดเดียว เพื่อควบคุมการร่อนได้อย่างแม่นยำเหมือนแบบว่าเล่นเซิร์ฟบนกระแสลมเลยค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ปีกนะคะ กล้ามเนื้อหน้าอกที่ทรงพลังมากๆเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันเลย เป็นแหล่งพลังงานหลักเลยค่ะสำหรับการกระพือปีกเพื่อบินขึ้น หรือตอนที่เร่งความเร็วมากๆ ตอนโฉบลงไปจับเหยื่อ
อื้อหือนึกภาพตามเลย ตอนโฉบลงมานี่คงต้องใช้พลังเยอะมากจริง ๆ แล้วเรื่องน้ำหนักตัวล่ะครับ มันมีผลกับการบินยังไงบ้างครับ
มีผลมากค่ะ อินทรีนี่มีกระดูกที่กลวงแต่แข็งแรงนะคะทำให้น้ำหนักตัวจริง ๆ แล้วเบากว่าที่เราคิด เมื่อเทียบกับขนาดตัวหรือว่าพลังกล้ามเนื้อ สัดส่วนระหว่างกำลังปีกต่อน้ำหนักตัวเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้มันคล่องแคล่ว ควบคุมทิศทางได้เร็ว แล้วก็รักษาสมดุลกลางอากาศได้ดีเยี่ยม คือทั้งหมดเนี่ยทำงานสอดคล้องกัน เหมือนเป็นเครื่องจักรชีวภาพที่แบบว่าถูกออกแบบมาเพื่อการบินขั้นเทพเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับว่าทำไมบินเก่งขนาดนั้น ทีนี้มาถึงอาวุธประจำตัวบ้าง ข้อมูลจะเน้นเรื่องกรงเล็บหรือ talons ที่ว่ากันว่าทั้งใหญ่คมแข็งแรงมาก มีไว้จับเหยื่อ ล็อกไม่ให้หลุดเลย กับจะงอยปากที่โค้งแหลม ไว้สำหรับฉีกเนื้อโดยเฉพาะ
กรงเล็บนี่น่ากลัวจริง ๆ ค่ะ คือมันไม่ได้มีแค่ความคมนะคะ แต่กล้ามเนื้อกับเส้นเอ็นที่ขาเนี่ยสามารถล็อกกรงเล็บค้างไว้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องออกแรงตลอดเวลา เหมือนคีมล็อกเลยค่ะ ทำให้จับเหยื่อที่ดิ้นรนได้นิ่งสนิท แล้วพอลองรวมพลังจับของกรงเล็บ กับความเร็วตอนที่โฉบลงมาจากฟ้า บวกกับสายตาที่ล็อกเป้าไว้แล้วเนี่ย มันคือการจู่โจมที่สมบูรณ์แบบมากค่ะ โอกาสรอดของเหยื่อแทบจะไม่มีเลย
โห แค่ฟังก็ขนลุกแล้วครับ แล้วพฤติกรรมการล่าล่ะครับ ข้อมูลบอกว่ามันฉลาดมากด้วย คือรู้จักใช้ความสูง ใช้ลมให้เป็นประโยชน์ ร่อนสำรวจเงียบๆ แล้วก็โฉบลงมาเร็วแม่นยำ
ใช่ค่ะ แต่มันไม่ใช่แค่การโฉบอย่างเดียวนะคะ บางทีอินทรีก็อดทนมาก ร่องวนดูสถานการณ์นานๆเลย หรือบางทีก็ใช้วิธีแบบว่าทำให้เหยื่อตกใจ แล้วไล่ต้อนไปในจุดที่มันจับได้ง่ายขึ้น มันเป็นการปรับตัวที่ฉลาดมากจริง ๆ คือใช้ประโยชน์สูงสุดจากทั้งร่างกายตัวเอง แล้วก็สภาพแวดล้อมที่มันอยู่ค่ะ
ดูเหมือนทุกอย่างจะส่งเสริมกันไปหมดเลยนะครับ ทั้งสายตา ร่างกาย อาวุธแล้วก็สมอง จนมาถึงประเด็นสุดท้ายในข้อมูลที่บอกว่า อินทรีเนี่ย แทบจะไม่มีศัตรูตามธรรมชาติในอากาศเลย
นั่นเป็นบทสรุปที่ชัดเจนเลยค่ะ ด้วยขนาดตัว ความแข็งแกร่ง ความเร็ว แล้วก็ทักษะการต่อสู้กลางอากาศเนี่ยทำให้นกนักล่าชนิดอื่น หรือสัตว์อื่น ๆ ไม่กล้าต่อกองกับอินทรีบนฟ้าเลย มันเลยเหมือนกับยืนอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารในอากาศในระบบนิเวศของมันนะคะ นี่ก็เป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมอินทรีถึงกลายเป็นสัญลักษณ์สากลของอำนาจ ความแข็งแกร่ง แล้วก็อิสรภาพอย่างแท้จริง สมกับฉายาเจ้าแห่งเวหาเลยค่ะ
ครับ ชัดเจนมากเลยครับ สรุปได้ว่าทั้งสายตาที่สุดยอด โครงสร้างร่างกายที่ออกแบบมาเพื่อการบินโดยเฉพาะ อาวุธที่ทรงพลัง พฤติกรรมการล่าที่ฉลาด และการไร้คู่แข่งบนท้องฟ้า ทั้งบทนี้คือองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้อินทรีครองความเป็นเจ้าแห่งเวหาอย่างไม่ต้องสงสัยเลย
ค่ะ แต่พอมองในมุมที่อินทรีปรับตัวมาเพื่อครองฟ้าได้สมบูรณ์แบบขนาดนี้แล้วเนี่ย มันก็มีคำถามที่น่าคิดต่อนะคะว่า ในเมื่อทุกอย่างถูกปรับแต่งมาเพื่อชีวิตบนฟ้า แล้วอะไรล่ะ คือข้อจำกัดหรือความท้าทายที่พวกมันอาจจะต้องเจอเวลาที่ต้องลงมาอยู่บนพื้นดิน หรือในสถานการณ์ที่สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปเร็วๆ อย่างเช่น การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือว่าการที่มนุษย์เข้าไปรบกวนถิ่นที่อยู่ คือจุดแข็งบนฟ้าเนี่ยอาจจะกลายเป็นจุดอ่อนในสถานการณ์อื่นหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นมุมที่น่าสนใจให้เราไปขบคิดกันต่อได้ จากสิ่งที่เราคุยกันวันนี้นะคะ